บรรยากาศต้องใช้คำว่าชื่นมื่นนะคะ เมื่อเทียบกับการหารือร่วมกันครั้งก่อนหน้านี้ของประธานาธิบดีเซเลนสกี้แล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเห็นได้เลยว่าใบหน้าของทั้งสองเนี่ยไม่บูดบึ้งไม่เอ่อเหมือนคราวที่แล้วนะคะคราวนี้เนี่ยมียิ้มหวานๆออกมา แล้วก็ถูกแซวด้วยนะคะว่าแต่งตัวมาดีกว่าคราวที่แล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวถึงกับแซวเลยนะคะว่าท่านแต่งตัวมาเนี่ยดูดีมากๆเลยนะ ก็กลายเป็นบรรยากาศที่ดีขึ้นมากๆทีเดียว อาจจะใช้คำว่าชื่นมื่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยอย่างที่คุณธัญชนกบอกนะคะว่ามีบรรดาผู้นำของยุโรปเนี่ยมาการประชุมที่ทำเนียบขาวในครั้งนี้ด้วย ก็ต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งนะคะที่ผู้นำของยุโรปมากถึง แปด คน จะมาอยู่ร่วมกันภายในทำเนียบขาวพร้อมๆกันแบบนี้ เรียกว่าทุกคนเนี่ยวางตารางงานของตัวเองเอาไว้ข้างๆก่อน วาระสำคัญที่สุดในเวลานี้นั่นก็คือประเด็นเรื่องของยูเครน เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะว่าสาระสำคัญของการพูดคุยกันครั้งนี้ระหว่างทรัมป์เซเลนสกี้แล้วก็บรรดาผู้นำของยุโรปเนี่ยมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เรื่องแรกนั่นก็คือความเป็นไปได้ของการพบปะกันระหว่างประธานาธิบดีปูติน และก็ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะคะซึ่งน่าจะมีการพบกันทวิภาคีก่อนที่จะมีการพูดคุยกันแบบไตรภาคีที่จะมีประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเข้ามาร่วมวงการพูดคุยด้วยเรื่องที่สองนั่นก็คือเรื่องหลักประกันด้านความมั่นคงให้กับยูเครนนี่เป็นสาระสำคัญมากๆนะคะที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่แต่ยังไม่ได้มีรายละเอียดชัดเจนออกมา ที่แน่ๆก็คือทรัมป์เนี่ยไม่ต้องการให้ยูเครนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชาติสมาชิก NATO เพราะฉะนั้นจะต้องให้หลักประกันด้านความมั่นคงแก่ยูเครนนั่นเอง ซึ่งทรัมป์บอกว่าอ่ะมันก็เป็นหลักประกันความมั่นคงของชาติยุโรปที่จะต้องทำร่วมกันในเรื่องนี้ส่วนสหรัฐก็จะเป็น coordinator นะคะเป็นผู้ประสานงานในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามมันยังไม่ได้มีรายละเอียดในเรื่องของหลักประกันความมั่นคงให้กับยูเครนที่ยูเครนเนี่ยเรียกร้องมาโดยตลอดเพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซีย โจมตีเข้ามาในดินแดนของยูเครนได้อีกนั่นเองนะคะ เรื่องที่สามก็คือบรรดาผู้นำของยุโรปเนี่ยยืนยันมันจะต้องมีการหยุดยิงก่อนหมายความว่าอะไรหมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทรัมป์เห็นด้วยกับปูตินที่ว่ามันสามารถไปคุยกันเรื่องของสันติภาพได้เลยระหว่างคุยกันเรื่องข้อตกลงสันติภาพเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีการหยุดยิงก่อนนี่เป็นสิ่งที่รัสเซียพูดเอาไว้แล้วทรัมป์เองก็เห็นด้วยกับปูตินนะคะทรัมป์ก็เลยบอกไม่จำเป็นต้องมีการหยุดยิงแต่ผู้นำของยุโรปส่วนใหญ่เห็นว่าจำเป็นที่เสียงปืนมันควรต้องสงบลงก่อนมันจึงจะนำมาสู่สันติภาพที่จะเกิดขึ้นภายในยูเครนได้และอย่างที่สี่อย่างที่บอกว่าบรรยากาศใหม่ของเซเลนสกี้เนี่ยอันนี้น่าสนใจมากๆคราวที่แล้วเนี่ยเจดีแวนส์ได้ตำหนิคุณเซเลนสกี้เอาไว้ว่าคุณไม่คิดจะพูดขอบคุณอะไรสักคำเลยหรือปรากฏครั้งนี้นะคะในช่วงแรก ของการเจรจากับทรัมป์เนี่ยเซเลนสกี้ก็สีหน้ายิ้มแย้มมีการทักทายผู้สื่อข่าวมีการหัวเราะขบขันกันไปนะคะและมีการกล่าวขอบคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยขอบคุณสหรัฐอเมริกาด้วยเนี่ยอย่างน้อยหกครั้งด้วยกันนะคะอันนี้มันก็เลยสร้างให้บรรยากาศในการพูดคุยเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดกันนะคะสำหรับการหารือพูดคุยกันระหว่างทรัมป์ปูตินแล้วก็เหล่าผู้นำของยุโรปค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยการเจรจาเพื่อหา ทางยุติสงคราม
This is why uh, the idea of the trilateral meeting
นะคะฝ่ายที่ทำการสู้รบกันก็ควรจะต้องหยุดยิงกันก่อน
is very important because this is the only way to fix it.
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าทรัมป์เนี่ยมองเรื่อง นี้ว่าไม่จำเป็นต้องหยุด
And by the way, I think um, as a follow-up to the meeting, the quadrilateral meeting, because when you speak about security guarantees,
ยิงก็ สามารถเจรจากัน ได้ ถ้าหากว่ามันมีการหยุดยิงก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างบรรยากาศ
you speak about the whole security of the
ที่ดีในการ ที่จะเจรจาไปแล้วก็เจรจาสันติภาพ
European countries. And this is why we are all united here with
ไปนะคะ แต่ว่าการเจรจาครั้งนี้ที่ ทำเนียบขาวก็เกิด
Ukraine on this, uh,
ขึ้นในขณะที่สงครามในยูเครน
on this matter.
ยังคงมีการ
In order to organize such a trilateral meeting, you either to ask for
สู้รบกันอยู่ แทบจะทุก วัน ทรัมป์ได้พูดในที่ประชุมว่าการเจรจาสันติภาพเนี่ยมัน
troops uh,
เกิดขึ้นได้โดยไม่
to stop the killing uh,
จำเป็นจะต้องหยุดยิงก็เลยทำให้บรรดาชาติผู้นำของยุโรปที่อยู่ในห้องประชุมด้วยเนี่ยไม่เห็นด้วยค่ะเพราะมองว่าเป้าหมาย
as we discuss is a necessity.
The next steps ahead are
ที่สำคัญ อย่างหนึ่ง ก็คือต้องให้เกิดการหยุดยิงซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ายูเครนจะเอายังไงกับเรื่องนี้นะ
the more complicated The department
คะ จะต้องการให้มีการหยุดยิงกันก่อนหรือไม่หรือจะนำไปสู่การเจรจา
But now they brave complicated negotiations. And to be honest, we all would like to see
เรื่องของสันติภาพได้เลย ซึ่ง ตัวของเซเลนสกี้บอกว่าก็ไม่ได้คัดค้านใน
a ceasefire at the latest from the next meeting on.
เรื่องนี้ เพราะเซเลนสกี้ภายหลังหลังจากที่มีการคุยกับทรัมป์แล้วนะ
Can't imagine that the next meeting
คะก็ ออกมาเปิดเผยว่าตัวเขาก็ค่อน ข้างจะพอใจ
without a ceasefire.
กับผลการ ประชุมครั้ง
So let's work on that.
นี้ที่เซเลนสกี้ เรียกว่า
Let's try to put pressure on Russia,
มันอบอุ่น แน่นอนเมื่อเทียบกับครั้งที่แล้วนะคะ
because the credibility of these efforts, these efforts we are undertaking today,
เรื่องที่สองสหรัฐเนี่ยจะช่วยรับประกันความมั่นคง
are depending on
ให้กับยูเครนอันนี้ก็ อย่างที่ บอกว่ามันเป็นประเด็น
at least a ceasefire
ที่
from the beginning of the serious negotiations from
มีคนสงสัยกัน มากนะคะก็คือ มีข่าวว่าสหรัฐ
next step on.
เนี่ยจะรับประกันความมั่นคงให้
So I would like to
ยูเครน
emphasize this
ว่าจะไม่ถูกรัสเซียโจมตีอีก
aspect and would like to see a ceasefire from the next uh,
มันจะเป็นการรับประกัน แบบไหนผู้สื่อข่าวก็ถามเซ เลนสกี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายูเครน
meeting, which should be a trilateral meeting.
อยากได้อะไรบ้างเพื่อรับประกันความมั่นคงอยากได้ทหารอยากได้ข้อมูลอยากได้อาวุธหรือไม่ซึ่งเซเลนสกี้ก็ตอบกลับมาว่ามันก็อยากได้ทุกอย่างนั่นแหละแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมว่าเขาอยากให้กองทัพยูเครนแข็งแกร่งมีการฝึกฝนเพิ่มเติมมีอาวุธเพิ่มแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มด้วยผู้สื่อข่าวก็ถามทรัมป์ด้วยว่าเอ๊ะแล้วถ้าสหรัฐจะไปร่วมรับประกันความมั่นคงให้กับยูเครนเนี่ยแล้วสหรัฐจะส่งทหารไปที่ยูเครนด้วยหรือไม่ทหารอเมริกันเนี่ยจะไปประจำการที่ดินแดนของยูเครนเลยไหมทรัมป์บอกว่าอืมก็ยังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นะคะไม่ได้พูดว่าจะส่งไปแต่บอกว่าก็เป็นไปได้แต่ยุโรปเนี่ยจะทำหน้าที่หลักในเรื่องการรับประกันความมั่นคงให้ยูเครนส่วนสหรัฐก็จะเข้าไปเป็น coordinator ไปเป็นผู้ประสานงานในเรื่องนี้นะคะแต่ก็ไม่แน่ชัดแหละว่าคำว่าไปเป็นผู้ประสานงานเนี่ยจะเป็นมากขนาดไหนจะมีส่วนร่วมด้วยมากขนาดไหนแต่ว่าชาติยุโรปรวมถึงยูเครนเองก็หวังว่าสหรัฐจะจริงจังกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็ส่งอาวุธให้กับยูเครนต่อและหากส่งทหารอเมริกันมาประจำที่ยูเครนได้อันนี้แน่นอนว่ายูเครนเองก็ยินดีอย่างยิ่งแต่สหรัฐก็ต้องคิดเรื่องนี้ให้ดีๆเพราะการส่งทหารอเมริกันไปที่ยูเครนก็เสี่ยงที่จะทำให้สหรัฐเนี่ยเผชิญหน้า กับทางรัสเซียมากขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนการประชุม สาม ฝ่ายทรัมป์ปูติน แล้วก็เซเลนสกี้อันนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นได้เพราะทรัมป์บอกว่าเขาเตรียมที่จะจัดการประชุม Trilateral Meeting นะคะเป็นการประชุมไตรภาคี เป้าหมายอย่างหนึ่งที่ทรัมป์พยายามจะทำให้เกิดขึ้นให้ได้ก็คือการประชุม สาม ฝ่าย ผู้นำสหรัฐ ผู้นำยูเครน แล้วก็ผู้นำรัสเซีย ซึ่งหมายความว่าทรัมป์เซเลนสกี้ แล้วก็ปูตินจะมาประชุมร่วมกันนั่งอยู่ที่โต๊ะเดียวกัน คุยกันแบบซึ่งซึ่งหน้า ก็น่าจะเป็นวิธีที่ทำให้การเจรจาได้ผลเร็วที่สุด คือการให้ปูตินกับเซเลนสกี้เจอหน้ากัน คุยกันตรงๆ ที่ผ่านมาปูตินเองก็พยายามบ่ายเบี่ยงมาตลอดนะคะ และบอกว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม แต่ทรัมป์กับเซเลนสกี้ก็พยายามให้ปูตินเนี่ยมาเจอหน้ากับเซเลนสกี้สักครั้งหนึ่งซึ่งการประชุมที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเนี่ยทรัมป์ก็มีการต่อสายหาผู้นำของรัสเซียด้วยนะคะโทรหาปูตินต่อหน้าบรรดาผู้นำของชาติต่างๆเลย เพื่อที่จะคุยถึงความเป็นไปได้ ที่จะทำให้ปูตินกับเซเลนสกี้มาเจอหน้ากันนะคะ ก็มีรายงานว่า มีการคุยกันนานกว่า สี่สิบ นาที ซึ่งทางรัฐบาลรัสเซียก็บอกว่าเห็นด้วยค่ะว่าการเจรจาระหว่างตัวแทนของยูเครนและรัสเซียนั้น ควรจะมีการยกระดับเจ้าหน้าที่ที่มาเจรจาให้มีตำแหน่งที่สูงขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมาก็เป็นเจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติการซะมากกว่านะคะ ขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเนี่ยก็มีการแถลงหลังจากที่เสร็จสิ้นการพบปะกับประธานาธิบดีทรัมป์นะคะที่ทำเนียบขาว ย้ำว่าหลักประกันความมั่นคงให้กับยูเครนมีแนวโน้มที่จะถูกจัดทำขึ้นเป็นเอกสารอย่างเป็นทางการ ภายใน เจ็ดถึงสิบ วันข้างหน้านะคะเซเลนสกี้บอกว่าทรัมป์เนี่ยได้ให้คำมั่นว่าสหรัฐจะเข้ามามีบทบาทรับประกันความมั่นคงของยูเครน ในข้อตกลงใดๆที่จะยุติสงครามกับรัสเซีย แม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนว่าสหรัฐจะยื่นความช่วยเหลือในระดับใดส่วนหนึ่งในส่วนสำคัญของแพ็กเกจรับประกันความมั่นคงก็คืออาวุธจากสหรัฐนะคะ โดยเฉพาะเครื่องบินรบแล้วก็ระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมไปถึงยุทโธปกรณ์อื่นๆด้วย ผู้นำของเซเลนสกี้ยังบอกด้วยนะคะว่ายูเครนพร้อมจะเจรจากับรัสเซีย โดยประเด็นดินแดนจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยโดยตรงกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย แต่ยังไม่มีการกำหนดเรื่องของวันแล้วก็เวลาในการพบปะพูดคุยกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามทุกรายการสด แล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ